พี่ผาแดงบ่ยอมแล้วบ่ยอมพังห่างจากคุณ พี่ต้องได้แม่คุณไอ้มาเป็นโนคู่ซ้อนบ่ว่างให้ บากหาใด ว่าเดนมโอ้ โอ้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 ยลันนาม ตอนนี้พ่อบังไฟแตกแล้วผาแดงก็บอกกับนางไอ ไอเอ๋ยแม่นบังไฟอาย อายแพ้แต่ใจ
บ่ขึ้น
ปบ่แปรผัน แม่นบังไฟอายแพ้แต่ใจบ่แปรผันต้องได้นั่งเป็นรางวัลแน่นอนบ่ยอมแพ้ มื้อนี้พี่สิกลับเมื่อบ้านก่อนแล้วมื้อใหม่พี่สิกลับ มาเอาไอไปอยู่นำแม่นบังไฟพี่บ่ได้ชนะเขาแต่พี่ก็บ่ลืมสัญญาเด้อไอเด้อ ตอนนี้ผาแดงกลับ ไปบ้านด้วยความโศกเศร้าเสียใจจากอีนางไอเลย พี่เอ๋ยหากพี่กลับเมื่อบ้านอย่านานวันเด้อพี่ให้มายามไอบางอย่าล่าลางว่าลืมเห็นบังไฟอายแตกตึมหลุดหล่นลงดินน้ำตาลิ้นลงในอกมาสร้างเป็นแทนอนี ให้ไปดีเด้ออายกลับขึ้นเมื่อตั้งใจใหม่จังกลับมาเยี่ยมน้องสิรอท่าพี่สิมา พอนางไอพูดกับผาแดงแล้วผาแดงก็กลับบ้านนะนางไอก็
กลับบ้าน
เว้ากับพอสนมนางใน
บ่
ตอนนี้ผาแดงสั่งนางไอแล้วก็เดินไปเลยนางไอก็พูดกับแม่สนมนางใน แม่สนมนางในก็ปลอบใจนางไออย่าเสียใจเด้อล่ะทำใจดีๆไว้ก่อน แม่นพอแม่นพอจ่าไว้แล้วก็ตามแท้แต่สิจาเฮาบ่ทำตามสัญญาความพอใจของพ่อก็บ่เป็นหยังใจดีๆเด้อตอนนี้สนมนางในก็ปลอบใจนางไอ ตอนนี้นางไอเกิดมองขึ้นไปเทิงต้นไม้ก็เห็นกระหอกเต้นอยู่เทิงปลายยางนางไอเกิดอยากได้จึงบอกสนมไปบอกเสด็จพ่อและทหารให้ ให้มาจับเอากระหอกดอนตัวนั้นมาให้ได้ ตอนนี้ตลกพูด จะตลกแบบนั้นก็ได้ไหว้ไหว้ห้องเป็นอีหยังมาเป็นตาหักแท้ตัวอีหยังมาเป็นตาหักแท้ก็ว่าไปตามสนมนางใน จากนี้นางไอลำ ไอ้นั่งมองขึ้นเห็นหน้ากระหอกดอนอยู่ปลายยางเต้นต้นไปต้นมาคือจังมีนอสุกหล่น ตาคือคนยามมองแล้วคือมีแววสิยิ้มใส่ไอ้นางคิดอยากได้เอามาไว้ท่าเบิ่งแยง พี่สนม พี่สนมแม่นางนมพร้อมทั้งเสนาพร้อมพวกไผ่ทั้งไทยขุนน้อยใหญ่หน่อยให้จับไว้เอ้ย แม่นซอยกัน เอ้ยให้จับไว้ แม่นซอยกัน เด้อแพงพันโอ้ยดอ ละนาม แม่นมแม่สนมเอ๋ย ไออยากได้กระหอกหน่อยโตนั้นหลายหลายมาพากันจับให้นางไอแน่เด้อตอนนี้พญาขอมก็ออกมาแล้วก็พูดพญาขอมพูดสั่งทหารทั้งหลายพากันไปจับกระหอกน้อยตัวนั้นให้ลูกสาวเฮาให้ได้ จับเป็นบ่ได้ก็ต้องจับตาย ฉากนี้ตอนนี้กระหอกก็ต้องเต้น เต้นดีใจเต้นลงไปเต้นลงมาหยอกล้อมาไกลๆนางไอและสนมก็ทำหยอกล้อเต้นมาไกลนางไอจนทำให้ทหารโมโหเรายิ่งธนูใส่จนกระหอกดอนตกลงมาพื้นดินตายพอทหารโมโหว่าจับยากเอาเหลือตอนนี้พังขี้ถือ ธนูแล้วพังขี้ตกลงมาพังขี้ล่ำ